ค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะได้พาน้องเจ้าสัว
เข็มเดียวเองครั้งแรกเข็มเดียว
น้องเศรษฐี น้องมั่งมี น้องสีสุขนะคะ มาทำวัคซีนแล้วนะคะ ตามที่นุกได้แจ้งเอาไว้ว่านุกจะพาน้องมาวันอาทิตย์นะคะก็
ดื้อนะ
นี่นะคะน้องๆมาทำวัคซีนเข็มแรกกันแล้วนะคะ
อยู่นี่ลูกแม่อยู่นี่ แม่อยู่นี่ค่ะอยู่นี่อยู่นี่
ก่อนอื่นต้องกราบขอบพระคุณทุกความเมตตาด้วยนะคะ
น้องน้องสีสุกนี่แหละ
ที่เมตตาเด็กๆมาให้เด็กๆได้ทำวัคซีนเข็มแรกนะคะ
ต้องร้องนะลูก
ขออนุโมทนาบุญขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญ
ตกใจเฉยๆมั้งเมื่อกี้นี่
สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยตลอดไปทุกๆท่านเลยนะคะ
โอ้
เด็กๆก
แมว็ต้องใส่มา
มีงอแงบ้างนะคะ มีงอแงบ้าง <laughs> น้องสีสุขกระโดดออกจากตะกร้าแบบ โอ้ยตะครุบไม่ทันเลยอ่ะ น้องตกใจนะคะ น้องตกใจก็สงสารเหมือนกันนะคะ
โอ้ โอ
ก็สรุปแล้วก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ
้
ก็ฉีดครบทุกตัวแล้วนะคะ
กระเป๋าเลยเหรอ โอ้ตายแล้ว
ใบนัดอยู่ในกระเป๋านะคะ ใบนัดอยู่ในกระเป๋าเข็มสองอีกต่อไปนะคะ
ต้องยาถ่ายพยาธิแล้ว
อันนี้มั่งมีนะคะ มั่งมีมาดูตอน
ตายแล้ว
ตอนฉีดเสร็จดูแลบลิ้น
เอาทำไมแลบลิ้น
ดูลิ้นเขา
ดูลิ้นดูลิ้นก่อนหันหน้ามาดิโอ้เขาไม่อยากกลืนยายามันติดอยู่ปากก็เหมือน
เขาไม่อยากกลืนยาถ่ายพยาธินะคะ เขาไม่อยากกลืน เขาก็เลยต้องแลบลิ้นไปแบบนี้
เขาอยากกลืนยา
ไปกับเพื่อนนะคะ ไปกับเพื่อนน้อยนะคะ ตอนขากลับมาเพื่อนก็มาช่วยเอาต้นไม้ลงดินนะคะ เพื่อนน้อยก็น่ารักมากนะคะ แล้วก็ดูแม่สำลีนะคะ ก็มาชอบอ่าง อ่างปลาอันนี้นะคะ อ่างปลาอันนี้ ซึ่งราคาถูกมากนะคะ ถูกมากๆ เพื่อนน้อยก็มาเอาต้นไม้ลงลงดินให้นะคะ เพราะว่า
ที่วางก่อน
เพื่อนนุกไม่ค่อยมีเวลาเลย มีแต่เดี๋ยวก็ไปหาหมาจรอยู่ทุ่งนา ตอนเช้าก็วุ่นอยู่กับเด็กๆนะคะ แล้วก็เข้ามาในกรงมาหาพวก เด็กๆนะคะ อันนี้ โอ้ย เห็นทำหน้าดูสิทำหน้า นี่ใคร มะนาว เมื่อกี้นี้มะขามนะคะ นุกมาเล่นกับพวกเขานะคะ มาเล่นกับพวกเขา เอาไม้ตกแมว เอาไม้ตกแมวมาเล่นกับพวกเขานะคะ อันนี้กินอาหารอิ่มนะคะ ก็เลย เอ๊ะ มาดูหน้าชัดๆสิ นุกก็เพิ่งดีใจขึ้นมาเนี่ยนะคะ เพราะว่าเด็กๆดูแล้วเขาสดชื่นกันหมดนะคะ เอาไม้ตกแมวเข้ามาเล่นด้วย กับกรงของพวกชบา นุกก็เล่นนะคะ นุกก็เล่นเหมือนกัน พวกชบาใบบัวอัญชัน กรงที่อยู่หน้ากรงอันนี้นะคะ มันมีสองกรงเนาะ เล่นกับเด็ก เด็กก็พาเขาเล่นอยู่นะคะ พาเขาเล่นอยู่ แต่ว่าเด็กที่นี่ที่กรงนี่จะชอบเป็นพิเศษเลย แย่งกันมากเลยไม้ตกแมวสุดท้ายพัง <laughs> สุดท้ายพัง เห็นเด็กๆเขาสุขภาพแข็งแรง แล้วก็เขาร่าเริง เขาเล่น เขากิน เขานอน เราก็ เราก็สบายใจนะคะ เราก็สบายใจ เรา เมื่อไหร่ที่เห็นลูกๆซึมเศร้าเจ็บป่วย โอ้ย มันก็ มันก็คิดนะคะ มันก็คิดหนัก คิดหนักเลย เราไม่อยากเห็นภาพแบบนั้นนะคะ ถึงจะ จ๊ะเอ๋ ใครเอ่ย มะขามนะคะ ทำไมหูพับน่ะ ไม่เข้าใจเลยนะคะ พี่น้องเขาไม่หูพับนะคะ เนี่ยมะขามข้อเดียวของเรานะคะ นี่ พุงดูพุงนะคะ ดูพุง นั่นแหละค่ะ ถ้าเราเห็นเขาเจ็บป่วย เราก็ไม่สบายใจนะคะ เราก็ เหนื่อยกายไม่เท่าไหร่ เหนื่อยใจอีกนะคะ ถ้าเกิดว่าเห็นเขาซึมเศร้าเจ็บป่วยขึ้นมาเมื่อไหร่ โอ้ย เอาอีกแล้ว จะต้องรบกวนพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี อีกแล้วลูกเอ้ย เราก็คิดในใจ ซึ่งเราก็ไม่อยากจะ เราก็ไม่ได้อยากจะรบกวนนะเนาะ เราก็อยากอยู่แบบว่า เออ ก่อนอื่นก็ ไม่ลืมนะคะ ไม่ลืมที่จะขอบพระคุณแม่นาแม่เกียงนะคะ คือ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ ไออุ่นแห่งความอบอุ่นมันยังอยู่นะคะ มันยังอยู่ที่นุกไปเยี่ยมบ้านแม่เกียงมานะคะ แม่นานี่คือใจดีกับนุกมากนะคะ ใจดีกับหลายๆบ้าน แม่คือ ช่วยเหลือเยอะมาก support แบบว่า ยังให้นุกได้ไปซื้ออะไรอร่อยๆกินปีใหม่ด้วยนะคะ นุกกราบขอบพระคุณแม่จริงๆนะคะ ก็แม่ก็ช่วยเหลือมาตั้งแต่นุก ทำช่องใหม่ๆ นุกเคยพูดแล้วพูดอีกนะคะ เรื่องนี้เพราะว่า โอ้หลายอย่างที่แม่ช่วยค่ะ หลายอย่างมากเลย แล้วก็ แม่ไม่ได้อยู่เมืองไทยนะคะ แม่อยู่เมืองนอก แล้วก็อยากจะมีสักวันหนึ่งนะคะ ที่ถือพวงมาลัยไปกราบแม่ อย่างเช่นนุกได้ไหว้แม่เกียงนะคะ ซึ่ง เราไหว้ อ่า คนที่มีบุญคุณกับเราอ่ะ มันไม่แปลกนะคะ มันไม่แปลก มันไม่แปลกเลย เรากราบไหว้คนที่มีบุญคุณกับเรา ไม่ใช่เรื่องแปลกนะคะ เป็นเรื่องที่น่ายินดี เป็นเรื่องที่อบอุ่น เป็นเรื่องที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเรียกว่ารู้จักบุญคุณคนนะ โอเคเลยคำนี้ใช้ได้ นั่นแหละค่ะ ก็แม่เกียงอ่ะ เป็นผู้ใหญ่อีกท่านหนึ่งที่นุกนับถือ แล้วก็แม่เกียงก็มีบุญคุณกับนุกนะคะ นุกไม่ใช่ นุกไม่ใช่คิดจะคิดว่า เออ ทำไม บางท่านอาจจะ บางท่านอาจจะคิดว่า เอ๊ะ เวอร์ไปไหมกราบไหว้ โอ้ย อย่าไปคิด อย่าไปพูดคำนั้นนะ อย่าพูดคำนั้น มันไม่เวอร์ค่ะ เรากราบไหว้คนที่มีบุญคุณกับเรานั้นมัน มันสุดยอดแล้วนะคะ อันนี้ก็ตัดเข้ามาเด็กๆในบ้านบ้างนะคะ ลักกี้ก็เล่นไม้ตกแมว อันนี้ค่ะ เบาะอันนี้ค่ะ เบาะแดงๆอันเนี้ย คือ นุกจับฉลากได้นะคะ นุกจับฉลากได้เพราะว่าตอนที่ไปซื้ออาหารแมวให้ลูกๆวันตอนนั้นนะคะ เออมันเป็นช่วงปีใหม่เนาะเขาก็ให้จับฉลาก แล้วก็จับได้เบาะอันนี้นะคะ ราคาสามร้อยกว่า เบาะดีเหมือนกันนะคะ ดีเหมือนกัน ก็เลยเอามาให้ลักกี้ไว้นอน เพราะว่าลักกี้เขาชอบนอนเบาะเหมือนกัน แต่ก็แปลกนะคะ ปีนี้มันยังไม่หนาวเลย ถ้าหนาวนี่เด็กๆจะนอนเบาะกันนะคะ ปีนี้หน้าหนาวกับร้อนซะอีกนะคะ ร้อนมากนะคะ ร้อนอบอ้าวร้อน ไม่เข้าใจหน้าหนาวปีนี้นะคะ ป่านนี้ยังไม่หนาวเลยนะคะ นี่ธันวาแล้วนะ แต่ก็ไม่แน่นะ อาจจะหนาวตอนปีใหม่ก็ได้นะคะ ตอนปีใหม่ปีที่แล้วนี่สิบองศานะคะ ที่นี่สิบเอ็ดองศานะคะ คิดดูว่า คิดดูว่านั่งอยู่เฉยๆนี่หนาวมากนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ